การที่เราเรียนบัญชีหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรารู้จักความหมายของคำว่าบัญชีไหมหมายความว่าไงบัญชีหมายถึงอะไรบัญชี การบัญชี หมายถึง การจดบันทึกใช่ไหมบันทึก พอบันทึกเสร็จแล้วก็มาทำการแบ่งแยก แล้วก็มาสรุปผล อันนี้ก็คือขบวนการทำบัญชีนะ เราจะต้องไปรวบรวมเอกสารมาพอรวบรวมเอกสารที่เกิดขึ้นจริงแล้วเราก็มาลงบันทึกบัญชี บันทึกบัญชีเสร็จมาแบ่งแยกแบ่งแยกเสร็จมาสรุป คราวนี้เรารู้ไหมว่าการบันทึกบัญชีเนี่ยมันคืออะไรในทางบัญชีที่เราเรียนกันมาเนี่ยบัญชีหนึ่งเนี่ย การจดบันทึกก็คือ สมุดรายวันทั่วไป แล้วก็มีอีกสมุดหนึ่งก็คือ สมุด รายวัน เฉพาะ ใช่ไหมที่เราเรียนกันทั่วๆไปไอ้คำว่าจดบันทึกก็หมายถึงสมุดรายวันทั่วไปอะแหละส่วนสมุดรายวันเฉพาะก็เป็นการลงเฉพาะเรื่องเช่นลงเฉพาะการซื้อเชื่อลงเฉพาะการขายเชื่อลงเฉพาะส่งคืน ที่เคยซื้อเป็นเงินเชื่อลงเฉพาะรับคืนที่เคยซื้อเป็นเงินเชื่อเนี่ยเขาเรียกว่าสมุดรายวันเฉพาะแต่ส่วนมากแล้วไอ้คำว่าสมุดรายวันเนี่ยหรือการจดบันทึกเนี่ยเราจะหมายถึงสมุดรายวันทั่วไป เป็นเรื่องหลักๆที่เราเรียนกันอยู่ปกติ ต่อไปพอลงสมุดรายวันเสร็จเราก็มาการแบ่งแยกการแบ่งแยกหมายถึงการทำอะไรการแบ่งแยก ก็คือบัญชีแยกประเภท คำว่าบัญชีแยกประเภทนั้นที่เราคุ้นเคยกันก็คือบัญชีแยกประเภททั่วไป ที่เราทำเป็นรูปตัวทีเนี่ยใช่ไหมยอดคงเหลือเนี่ยเขาเรียกว่าบัญชีแยกประเภททั่วไป แต่ก็มีอีกบัญชีแยกประเภทหนึ่ง ก็คือ บัญชีแยกประเภท ลูกหนี้ หรือบัญชีแยกประเภทเจ้าหนี้ก็ได้ระบุชื่อเจ้าหนี้ลูกหนี้ไปเนี่ยเขาเรียกว่าบัญชีแยกประเภทลูกหนี้เจ้าหนี้แต่ที่เราคุ้นเคยกันก็คือบัญชีแยกประเภททั่วไปนั่นเอง เรื่องที่เราเจอกันบ่อยๆ เวลาพูดถึงความหมายของบัญชีก็จับเป็น กรอบของมันเนี่ยนะจดบันทึกแบ่งแยกสรุป ต่อไปเราก็มาสรุปกัน การสรุป ก็คือการจัดทำงบการเงินนั่นเอง การสรุปก็คือการจัดทำงบการเงิน งบการเงินมีอะไรบ้าง เวลาเราสรุปออกมาที่เราคุ้นเคยกัน งบการเงินก็ได้แก่ งบดุล งบกำไรขาดทุน ที่เราคุ้นเคยกันนะมันอาจจะมีมากกว่านี้เช่นงบกระแสเงินสดงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ ผมพูดผิดเดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อหน่อยนะเดี๋ยวนี้ มันไม่ได้เรียกว่างบดุลแล้วใช่ไหมมันเรียกว่า งบแสดง ฐานะ การเงินใช่ไหม ส่วนงบกำไรขาดทุนก็อาจจะเรียกว่างบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จหรืองบกำไรขาดทุนก็แล้วแต่ลักษณะของธุรกิจ ไอ้สองงบนี้เป็นงบหลักๆนะ แล้วมีงบอะไรอีก งบกระแสเงินสด งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของหมายเหตุประกอบงบการเงินไอ้พวกนี้จะเป็น รายละเอียดประกอบแต่เรื่องหลักที่เรารู้จักงบการเงินก็คือไอ้สองตัวนี้แหละงบแสดงฐานะการเงินซึ่งในอดีตเราเรียกว่างบดุลแล้วก็งบกำไรขาดทุนคราวนี้งบแสดงฐานะการเงินนั้นบ่งบอกอะไรบ้าง งบแสดงฐานะการเงินนั้นรายละเอียดของมันก็คือสินทรัพย์ หนี้สิน แล้วก็ทุนใช่ไหมไอ้สามตัวนี้บอกอะไรสามตัวนี้พูดถึง ฐานะ มันอธิบายถึงฐานะการเงินของบริษัทนั้นประกอบด้วยสินทรัพย์หนี้สินและทุน บอกถึงฐานะ จำความหมายได้ละ งบแสดงฐานะการเงินชื่อก็บอกอยู่แล้วฐานะดังนั้นฐานะประกอบด้วยสินทรัพย์หนี้สินและทุน3ตัว3หมวดแรกอยู่ในงบแสดงฐานะการเงินส่วนงบกำไรขาดทุนนั้นแสดงถึงผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็ประกอบด้วยรายได้ กับค่าใช้จ่าย2ตัวนี้เอามาลบกันก็จะแสดงผลการดำเนินงานในงบกำไรขาดทุน นี่คือความหมายของบัญชีนะเราต้องจำเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ย ความหมายของบัญชีหมายถึงการจดบันทึกแบ่งแยกสรุปผล แล้วก็จะมีรายละเอียดในทางบัญชีประกอบ นอกจากนี้ ยังหมายถึงอีกส่วนหนึ่งด้วย ต่อจากสรุปมา ก็คือการวิเคราะห์ สรุปเสร็จแล้วออกมาเป็นงบแล้วก็จะต้องมีหน้าที่อีกวิธีหนึ่งก็คือวิเคราะห์ สรุปเป็นงบการเงินแล้วก็ต้องเอางบการเงินมาวิเคราะห์ซึ่งไอการวิเคราะห์เนี้ย เราก็มักจะเรียกว่าการวิเคราะห์งบการเงิน เราเคยวิเคราะห์งบการเงินใช่ไหม อัตราส่วนการหมุนเวียนอัตราส่วนทุนอะไรพวกนี้เอางบการเงินมาวิเคราะห์ ดังนั้นถ้าเกิดสรุปความหมายของการบัญชีโดยง่ายๆก็คือ การบัญชีก็คือการจดบันทึกแบ่งแยกสรุปผลและเอา ข้อมูลที่สรุปผลนั้นมาวิเคราะห์เอาไปใช้ในการปฏิบัติงานต่อไป คราวนี้ผมจะลบรายละเอียดของมันออกไปนะผมจะพูดอีกลักษณะหนึ่ง ตรงนี้ เพิ่มเติม ไอ้คำว่าการจดบันทึกเนี่ยที่เราเรียกว่าสมุดรายวันเนี่ยนะ บางครั้งเราก็เรียกมันว่าสมุด รายวัน ขั้นต้น ไอ้ที่จดบันทึกเนี่ยเราเรียกว่าสมุดรายวันขั้นต้น คือสมุดรายวันทั่วไปกับสมุดรายวันเฉพาะเนี่ยอยู่ในสมุดรายวันขั้นต้นซึ่งอยู่ในหัวข้อความหมายของการบัญชีในหัวข้อการบันทึก และไอ้การแบ่งแยกเนี่ย มันหมายถึง บัญชีแยกประเภทนะและบัญชีแยกประเภทก็คือสมุด รายวัน ขั้นปลาย ขั้นต้นขั้นปลายขั้นต้นก็คือสมุดรายวัน ขั้นปลายก็คือบัญชีแยกประเภทเราอาจจะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะ